พี่เพิ่นมาแต่ทางอุบลราชธานีครับนี่จังได๋คือได้แวะมาทางพี่พี่ไปธุระมาบ่
แม่นค่ะมาขี่รถเล่นค่ะ
โอ้นี่เพิ่นซื้อของมาฝากครับนี่ครับนี่ มีของฝากมีหยังเนี่ยครับปลาเผาบ่ครับนี่แม่นบ่
ครับกับไก่ย่างครับ
มีปลาเผาไก่ย่าง
ยังไงนี่ ส้มตำครับ
ปลาเผาไก่ย่างส้มตำ
ไก่ย่างสองตัวครับผม ไก่ย่างสองตัว
ปลาเผาไก่ย่างส้มตำแล้วก็อิหยังข้าวปุ้นบ่นี่โอ้นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นมากๆครับ นี่เพิ่นนั่งเล่นนำกันก่อนว่าพี่ครับ
ครับไปธุระครับผม
บ่คือสิบ่บ่กินข้าวน้ำกันบ่ซื้อมาฝากกินน้ำกันก็ได้เด้
บอครับผมไปธุระครับ
โอ้ ตีโอ้ครับครับครับขอบคุณหลายๆ
ครับผมครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับพี่ มีหยังกับแวะมาหาผมโลดเด้อ
ครับผม
มากินน้ำกินท่ากันนี่พี่ละ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผม
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายก่อน
ครับอ่าบ๊ายบายครับผมโอ้ยครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับครับครับสิครับเดี๋ยวบัดนี้
แมนค่ะ
ครับผม
ครับครับอุบลเลยผมนี่
แมนค่ะ
นาจิแมนครับผม
โอ้ <laughs> ครับครับครับเดินทางปลอดภัยด้วยครับเด้อ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับครับครับเดิน
วันนี้มารบกวนเหมือนกันยังไงก็ขอบคุณนะคะ
โอ้ครับว่าว่าถือว่ารบกวนนะครับ ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมมายามครับ
ครับผม
ครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม เออ ครับโอ้
ไอปิดกล้องก่อนไง
ครับผมก็ได้ได้อันนี้เป็น
มีคนเขินข่าว
อ๋อได้ได้ได้ครับเดี๋ยวจะกินนะครับจะกินในเบื้อง